เดินมาอีกซอยหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเกือบเกือบจะออกละ ตรงนี้ก็จะมีร้านขนมปังขายพวกขนมปัง แล้วก็ขนมสายไหมลักษณะเหมือนสายไหมบ้านเรานะคะ เครื่องคั้นน้ำผลไม้ ทั้งเล็กทั้งใหญ่มีทุกไซส์นะคะ ร้านขายส่งขนมปังตรงนี้จะเป็นแหล่งเลย ใครที่จะซื้อไปขายต่อนะคะ เอาไปบรรจุ แบ่งบรรจุ ก็จะมาซื้อจากที่นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของขบเคี้ยว สแน็คทั้งหวานทั้งเค็มต่างๆ เยอะมาก ผลไม้แห้ง ลูกอินทผลัม ถั่วกระจกฟักเชื่อม อะไรมีหมด ถึงตรงนี้ก็จะทะลุไปสู่สถานีรถไฟแล้วนะคะ แต่เราจะไม่เข้าไป เอาแค่ไปเยี่ยมเยี่ยมมองมอง แล้วถอยหลังกลับ ก็คือตลาดรถไฟหมดเท่านี้นะคะ เราจะไปตามหา ร้านขายน้ำมะขวิดค่ะ มะขวิดภาษาฮินดีเรียกเบลนะคะ จะมีออกมากๆในช่วงหน้าร้อน เขาก็จะผ่านะคะ แล้วก็เอาเนื้อในมาคั้นผสมกับน้ำ แล้วก็กรองขายเป็นแก้วอย่างนี้นะคะ แก้วละยี่สิบรูปี ก็คือประมาณ แปดบาท น้ำมะขวิด หรือที่เรียกว่า Bael Sherbat เนี่ยนะคะ คือดื่มดีมากในช่วงหน้าร้อน มันแก้กระหาย แล้วส่วนผสมเนี่ยมันไม่ได้ผสมอะไรเลย เอาเนื้อมาแล้วก็คั้นกับน้ำ แล้วก็กรองแล้วดื่มเลย คือประโยชน์ล้วนๆเต็มๆ ทำเองที่บ้านก็ได้นะคะ เอาไว้ว่างๆไม่อยากจะปกติทุกปีเนี่ย เมื่อลูกมะขวิดออกเนี่ยแม่หญิงก็จะซื้อมาแล้วก็เอามาคั้นให้คุณพ่อดื่มเป็นประจำ บ้านเรา เอาตักกินเนาะ ผ่าออกแล้วก็ช้อนตักกินเลย แล้วก็คายเม็ดออก อ่า อันนี้เขามาทำเป็นเครื่องดื่ม ลุคไลท์ นางแบบจะไม่ชอบนะคะ อ่ะ ทีนี้นายแบบบ้าง สงสัยจะชอบที่แม่ทำมากกว่า